อาหารเสริมหรือว่าวิตามินที่เราทุกคนควรทานก็คือ OMEGA3 ค่ะ OMEGA3 เนี่ยเขาจะเป็นกรดไขมันจำเป็นนะคะที่ร่างกายเราอ่ะไม่สามารถผลิตหรือว่าไม่สามารถสังเคราะห์เองได้เนาะต้องได้รับจากอาหารนะที่เราทานเข้าไปแต่ก็เป็นอาหารที่ค่อนข้างจำเพาะอะค่ะเจ้าตัว OMEGA3 เนี่ยเขามีความสำคัญมากๆในร่างกายของเราทุกคนเลยคือดูแลครอบคลุมอะค่ะค่อนข้างหลายระบบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกระบบสมองและก็ระบบประสาทนะคะจะช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองทำให้เราอ่ะมีความจำที่ดีขึ้นแล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะสมองเสื่อมอะค่ะในผู้สูงวัยนอกจากนี้เขาก็จะมีความสำคัญเนาะในเรื่องของระบบเลือดจะช่วยในเรื่องของการลดความดันโลหิตนะคะแล้วก็ลดไตรกลีเซอไรด์ที่มันสะสมอยู่ในเลือดค่ะที่ขาดไม่ได้เลยคือเจ้าตัว OMEGA3 เนี่ยค่ะคือเขาอ่ะจะมีส่วนช่วยในการลดการอักเสบภายในร่างกายของเราอ่ะได้ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะก็เลยจะค่อนข้างเหมาะนะสำหรับใครที่เริ่มอายุมากขึ้นแล้วก็มีปัญหาเรื่องของอาการปวดตามข้อข้ออักเสบนะคะหรือว่าข้ออักเสบรูมาตอยด์ค่ะ